Recap Box กล่องสวมปลอกเข็มและวาง tube เลือด มีความทนทาน ผลิตจากอลูมิเนียม และติดด้วยสติกเกอร์ PVC เคลือบกัน UV สามารถกันน้ำได้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มความสะดวกในการสวมปลอกเข็ม ป้องกันเข็มทิ่มตำขณะปฏิบัติหน้าที่ และใช้สำหรับเก็บ tube เลือด เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการเจาะเลือด โดยการเรียง tube ก่อนและหลังได้ถูกต้องตามมาตรฐาน วิธีการใช้งานใช้สวมปลอกเข็มและปลอก Medicut โดยช่องที่เขียนว่า Free Size หมายถึงสามารถสวมปลอกเข็มได้ทุกขนาด ยกเว้นปลอกเข็มเบอร์ 25 ซึ่งมีขนาดปลอกเข็มต่างจากปลอกเข็มขนาดอื่นๆสำหรับในบางบริษัท ช่องที่เขียนว่า No 25 หมายถึงสามารถสวมปลอกเข็มเบอร์ 25 ได้เท่านั้น ช่องที่เขียนว่า Medicut หมายถึงสามารถสวมปลอก Medicut ได้ทุกขนาด ใช้สำหรับวาง tube เลือด เพื่อเรียงลำดับ tube ในการเก็บเลือดส่งตรวจ จะมีหมายเลขกำกับที่ช่อง มีลูกศรเป็นสัญลักษณ์เตือนให้เก็บเลือดตามลำดับก่อนหลัง นอกจากนี้ยังมีแถบสีของ tube เลือดติดบริเวณช่องวงกลม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าช่องใดวาง tube เลือดสีอะไร โดยเรียงลำดับ tube เลือดในการเก็บเลือดส่งตรวจดังนี้ สีฟ้า สีแดงหรือสีเหลือง สีเขียว สีม่วง สีเทา และสีดำ ซึ่งจะช่วยให้เก็บเลือดได้ถูกต้องตามมาตรฐาน และลดความผิดพลาดของผลเลือดจากการเก็บสิ่งส่งตรวจ ด้านข้างของกล่อง ใช้สำหรับดูการเรียง tube ในการเก็บเลือดก่อนหลัง และการเลือกใช้ tube เลือดกับสิ่งส่งตรวจที่เหมาะสม ใช้สำหรับสแกน QR Code ศึกษาการปฏิบัติตัวได้ทันทีเมื่อถูกเข็มทิ่มตำ ทำความสะอาดด้วย 70% แอลกอฮอล์ ผึ่งให้แห้ง เก็บในอุณหภูมิห้อง เพียงเท่านี้ คุณก็สามารถนำ Recap Box กลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งค่ะ